ถ้านั่งกินน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวหน่อยค่ะ นี่น้ำมะนาวนะคะ ถ้านั่งกินน้ำมะนาวค่ะ ถ้านั่งกินน้ำมะนาวหน่อยค่ะ เปรี้ยวมาก เด็กคนนี้กินน้ำมะนาวเก่งมากค่ะ เก่งไหมคะ ไม่เล่นอย่างเงี้ยถ้านั่ง นั่งกินน้ำมะนาวหน่อยค่ะ จ้าจ้าอาจารย์จ้าจ้าก่อนพูดจ๋าค่ะจ้าทุกคนก่อนจ้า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 ดูท่านั่งกินน้ำมะนาวนะคะทุกคน นี่ <laughs> ความสนของคนมาแล้ว ใกล้จะผ่าตัดแล้วท่อนสุดท้าย อืมอืม อืม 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 อ่ะ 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 น่ารักไหมคะ สวัสดีทุกคน อะผมงออะหยอกย้อยอะหยองหยอง โอ้ยโอ้ยไหนลูก คิดถึงกันไหมคะ คิดถึงน้องไหมคะ คิดถึงไหมคิดถึงกันอะถึงเหรอลูก ดื้อ